ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับกับในสุเราะห์อันนิสาในการเรียนรู้อัลกุรอานของเรานะวันนี้เราก็มาถึงอายะที่ ห้าสิบเอ็ดนะครับพบกันในทุกวันในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในยามเช้านะพี่น้องแต่หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเรียนรู้กันเพียงวันละครึ่งชั่วโมง แต่เป็นการเรียนรู้ถึงกิตามุลลอฮ์ถึงจดหมายฉบับหนึ่งหรือว่าถึงสารฉบับหนึ่งหรือว่าถึงคัมภีร์เล่มหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ส่งส่งเป็นสารให้กับเราท่านนบีได้ส่งผ่านทางจิบรีลมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นคัมภีร์ที่บรรดาชาวอาหรับที่อยู่ในยุคที่เขาเก่งในเรื่องของการแต่งกวีเนี่ยเขายอมรับว่าเป็นคัมภีร์ที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะ ใช้คำพูดที่สละสลวยได้เหมือนกับคำพูดที่อยู่ในอัลกุรอานพี่น้องครับนี่คือ นี่คือภาษาที่ถูกประทานลงมาใน ในในกลุ่มของเจ้าของภาษาของภาษาอาหรับและอยู่ในยุคที่ คนในยุคนั้นเนี่ยกำลังแข่งขันกันในเรื่องของการชูในเรื่องของภาษาชูในเรื่องของการแต่งบทกลอนชูในเรื่องของการอะไรนะการ การทำการการทำการเรียงความการทำการเขียนบทความการทำการ แต่งบทกลอนบทความต่างๆเพราะฉะนั้นในยุคนั้นเนี่ยใครที่มีความสามารถในการในการแต่งบทกลอนในการแต่งบทความได้เก่งเนี่ยจะเป็นคนที่ อยู่ในชั้นแนวหน้าและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ประทานกุรอานลงมาในในยุคนั้น ยุคที่วิชาพวกนี้กำลังกำลังรุ่งเรืองและพระองค์ก็ได้ท้าทายพวกมุชริกีนท้าทายคนชาวอาหรับเนี่ยว่าให้แต่งมาเหมือนกับกุรอานสักเล่มหนึ่งสิแล้วพวกเขาทั้งหลายก็ไม่มีความสามารถพระองค์ก็จึงบอกว่างั้นให้แต่งมาทักมาสักสิบซูเราะห์เขาก็ไม่มีความสามารถอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกว่าฟะตูบิซูเราะห์ให้เอามาสักซูเราะห์หนึ่งและพวกเขาทั้งหลายก็ไม่มีความสามารถในการที่จะเอามาเหมือนกับอัลกุรอานถึงแม้จะเป็นซูเราะห์เดียวก็ตาม มันนั้นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ถึงความมหัศจรรย์ของอัลกุรอานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความโดดเด่นของกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรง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 ประทานลงมา วันนี้เราอยู่ใน อายะที่ห้าสิบเอ็ดจากซูเราะห์อันนิสาพี่น้องฮะเราได้เรียนรู้กันมาในซูเราะห์บะเกาะเราะห์ ทั้งซูเราะห์และก็ซูเราะห์อาลาอิมรอนและในตอนนี้เนี่ยอยู่ในซูเราะห์อันนิสาซึ่งเราได้เราได้รู้กันดีอยู่ว่าในอัลกุรอานเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งส่วนสามที่เป็นเรื่องราวของของของชนรุ่นก่อนหรือว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงเล่าให้เราฟังเป็นบทเรียนและในกุรอานบางอายะเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้เอามาเป็นเป็นนะครับเป็น เป็นการที่ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการเพิ่มความหนักแน่นให้กับท่านนบี นะ ดังที่อัลเลาะห์ได้บอกว่าซาลิกะลินุซับบิตะบิฮิฟุอาดักนะเพื่อที่เพื่อที่เราจะได้ให้หัวใจของเจ้าเนี่ยมีความมีความมั่นคงมีความหนักแน่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอ่านกุรอานพี่น้องอย่าคิดว่าในอัลกุรอานมีแต่มีแต่หลักเกณฑ์มีแต่หลักการมีแต่อะไรฮะมีแต่กฎเกณฑ์ในการปฏิบัติข้อใช้ข้อห้ามแต่ให้เราคิดว่าในกุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่ขัดเกลา ขัดเกลาจิตใจของเราขัดเกลาความการ ขัดเกลาการปฏิบัติของเราว่าเราต้องปฏิบัติในสิ่งที่อัลกุรอานได้ ได้นำมาให้กับเราด้วยกับการเอาบทเรียนจากเรื่องเล่าของชนรุ่นก่อนเนี่ยเอามาในการที่เราจะได้ได้รู้จักการยืนหยัดอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบางครั้งท่านนบีได้มีการหนักใจหนักใจในการปฏิบัติที่ ที่หนักใจในคำสอนที่บรรดาชาวกุเรชที่นครมักกะเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลเลาะห์ตะอาลาจึงเล่าเรื่องราวของนบีรุ่นก่อนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนบีนบีมูซาที่มีเรื่องราวมากที่สุดหรือนบียูซุฟที่มีเรื่องราวกล่าวไว้ในในซูเราะห์เดียวที่เรียกว่าซูเราะห์ยูซุฟเลยที่ชื่อว่าซูเราะห์ยูซุฟเลยและนบีท่านอื่นๆเนี่ยเพื่อที่จะมาเป็นการปลอบใจบรรดาอุลามะได้บอกว่าเป็นอายะตัสลียะห์ เป็นการปลอบใจท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อท่านนบีจะได้มีกำลังมีแรงในการทำงานศาสนาต่อเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาที่เราอยากจะอยากจะเดินงานศาสนาต่อไปเนี่ยให้เราให้เราอ่านประวัติของบรรดานบีหรือว่าให้เราอ่านเรื่องราวในอัลกุรอาน บรรดาอุลามะในยุคยุคของชาวซะลัฟเนี่ยเขาจะอ่านกุรอานกันนะจบกันภายในหนึ่งสัปดาห์ซึ่งถ้าหากว่าเราเราไม่สามารถที่จะจบภายในหนึ่งสัปดาห์ได้เนี่ยเราก็พยายามจบภายในหนึ่งเดือนหรือภายในสองเดือนแต่ถ้าหากว่าปีหนึ่งเราไม่เคยอ่านกุรอานได้จบเลยเนี่ยแสดงว่าเราต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าในสารที่อัลเลาะห์ตะอาลาส่งมาให้กับเราเนี่ยเป็นจดหมายฉบับนี้เนี่ยแต่เรากลับไม่ยอมทำความเข้าใจในวันนี้เนี่ยหมดข้ออ้างนะพี่น้องหมดข้ออ้างแล้วที่เราจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจอัลกุรอานได้นะเราไม่สามารถที่จะอ่านได้ถึงแม้ว่าเวลาที่เราอ่านไปเนี่ยเราจะมีศัพท์บางคำหรือว่าจะมีประโยคบางประโยคที่เราอ่านแล้วเราไม่ไม่เข้าใจเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เข้าใจอัลกุรอานทั้งเล่มเลย จะมีบางส่วนที่เราสามารถอ่านแล้วเราเข้าใจได้เลยบางส่วนที่เป็นกฎเกณฑ์ที่ต้องการบรรดาอุลามะมาอธิบายให้เราเข้าใจ ใช้ความพยายามพี่น้องเวลาที่เราอยากจะเข้าใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามแม้กระทั่งเป็น ในตอนที่เรากำลังเป็นนักเรียนและตอนที่เรากำลังศึกษาความรู้ก็ตามทุกอย่างต้องการความพยายามหมดเลยแต่เวลาถึงอัลกุรอาน ถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ไม่ได้แต่เราต้องเพียรพยายามในการที่อยากจะเข้าใจวันนี้อายะที่ห้าสิบเอ็ด ในซูเราะห์อันนิสา อัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าอัลัมตะรออิลัลลซีนะอูตูนะซีบัมมินัลกิตาบ ยุมินูนบิลญิบติวัตตอฆูตวะยะกูลูนลิลลซีนะกัฟรูฮาอุลาอิอะฮดามินัลลซีนะอามานูซะบีลา เจ้าไม่เจ้าไม่ได้มองไปยังบรรดาผู้ที่อะไรฮะอูตูนะซีบัมมินัลกิตาบบรรดาผู้ที่ได้รับ ได้รับส่วนแบ่งส่วนหนึ่งจากจากบรรดาคัมภีร์อัลเลาะห์ตะอาลาบอกบอกให้รู้ถึงคุณลักษณะหนึ่งของพวก พวกยะฮูดของพวกได้รับคัมภีร์ว่าเป็นเป็นคุณลักษณะที่น่าตำหนิอย่างมากเป็นคุณลักษณะที่ไม่ดีอย่างมากที่พวกเขาทั้งหลายนั้นเป็นคนที่ได้รับส่วนแบ่งจากคัมภีร์คือได้รับคัมภีร์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามายุมินูนบิลญิบตวัตตอฆูตแต่พวกเขาทั้งหลายได้กลับไป ไปอะไรฮะไปมีการศรัทธาต่ออันยิบต แล้วก็ตอกูตศรัทธาต่อสิ่งที่เป็นเป็นอะไรฮะเป็นเป็นเป็นชัยฏอนเป็นเวทมนต์ต่างๆนะ เป็นไสยศาสตร์ต่างๆแล้วก็เป็นสิ่งที่อัชอัตตออันยิบก็คือชัยฏอนก็คืออัสซิฮร อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกพวกทั้งหลายนั้นได้ศรัทธาต่อบรรดาคนที่เป็นเป็นหมอผีเป็น เป็นนักเวทมนต์เป็นนักไสยศาสตร์และศรัทธาต่อบรรดาชัยฏอนอัตตอกูตบางความหมายคำว่าตอกูตจะหมายถึงชัยฏอนหมายถึงว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ยได้ศรัทธาต่อชัยฏอนที่นำเรื่องราวต่างๆมาบอกกับเขาหรือในความหมายที่ครอบคลุมคุมที่อิบนุกอยยิมได้บอกนะในความหมายของคำว่าตอกูตก็คือกุลลุมาตะจาวะซะบิฮิลอับดุฮัดดะฮูมินมะบูดินเอามัตบูอินเอามุตอ คำว่าตอกูตความหมายอีกความหมายนึงก็คือทุกๆสิ่ง ทุกสิ่งที่บ่าวเอามายึดถือจนเกินขอบเขต ไม่ว่าจะเป็นมะบูด เป็นสิ่งที่เขาได้ทำการอิบาดะห์ด้วย หรือมัตบูอะสิ่งที่เขาปฏิบัติตามเช่นบรรดาโต๊ะครูบรรดาอุลามะบรรดาผู้รู้ เอามุตอหรือผู้ที่เขาจะต้องทำการทำการเชื่อฟังไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามเป็นผู้นำเป็นใครต่างๆนะเพราะนั้นการการสิ่งต่างเหล่านี้ในอิบนุกอยยิมได้บอกว่ากุลลุมาตะจาวะซะบิฮิลอับดุฮัดดะฮูทุกสิ่งที่บ่าวได้ทำเกินเกินขอบเขตของมันเกินขอบของมันแม้กระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพี่น้องท่านนบียังบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าลาตัตรูนีกะมาอัตรตินนศอราอิบนะมารยัมอินนมาอะนะอับดุลฟะกูลูอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์ท่านนบีได้บอกว่าอย่า อย่ายกฉันขึ้นจนเกินเหตุ เหมือนดังที่พวกคริสเตียนได้ยกนบีอีซาจนเกินเหตุ ยกจนกระทั่งว่านบีอีซาเป็นเป็นลูกของอัลลอฮ์นบีอีซาเป็นหนึ่งในอะไรฮะหนึ่งในตรีเอกานุภาพหนึ่งในพระเจ้าทั้งสามองค์ที่บอกว่าสามเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะท่านนบีได้บอกว่าอย่ายกฉันแบบนั้น แต่ให้บอกว่าอินนามาอานะอับดุลแท้จริงฉันเนี่ยเป็นเพียงแค่บ่าวฟะกูลูและพวกเจ้าจงกล่าวไปว่าอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์ ท่านนบีบอกว่าท่านมีมีสองลักษณะคือหนึ่งเป็นบ่าวของอัลลอฮ์บอกให้รู้ว่าท่านนบีเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ ประเสริฐกว่าหรือว่าอะไรที่มีความสามารถอะไรที่มันเหนือกว่ามนุษย์ความสามารถอะไรที่มันเกินกว่าสิ่งที่มนุษย์จะทำอินนามาอะนะอับดุลลอฮ์ฟะกูลูอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์ฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และก็เป็นรอซูลของพระองค์เป็นรอซูลคือเป็นผู้ที่รับสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ได้ส่งมาแล้วก็นำมาสู่การเผยแพร่เพราะฉะนั้นท่านนบีบอกว่าฉันเป็นเพียงแค่บ่าวของอัลลอฮ์แล้วก็เป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นตอวูตที่บรรดาชาวคัมภีร์เขาได้ศรัทธาต่ออะไรฮะไปเชื่อต่อหมอผีเชื่อต่อนักเวทมนต์นักไสยศาสตร์ต่างๆแล้วก็เชื่อในสิ่งที่มันเกินขอบเขตเชื่อในชัยฏอนวะยะกูลูนและพวกเขาทั้งหลายก็พากันกล่าวว่ายะกูลูนลิลลซีนะกัฟรูฮาอุลาอิอะฮดามินัลลซีนะอามานูซะบีลาตรงนี้เนี่ยบรรดาพวกชาวยิว เวลาที่เขาได้มามาเจอกับมาเจอกับพวกมุชริกีนพวกชาวกุเรชที่นครมักกะ เวลาที่เข้ามาเจอเนี่ยแล้วเวลาที่บรรดาพวกชาวกุเรชที่นครมักกะเนี่ยบอกกับชาวยิวว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเริ่มการเผยแพร่ศาสนา แล้วก็เริ่มการนำศาสนาอิสลามขึ้นมามาทำการเผยแพร่แล้วการเผยแพร่ของมุฮัมมัดเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยแตกแยกกัน ทำให้พวกเราเนี่ยมีความมีความเห็นต่างกันบางคนก็ศรัทธาบางคนก็ไม่ศรัทธาทำให้สามีภรรยาแยกกันทำให้คนสองคนที่เคยเป็นเพื่อนกันทำให้แยกกัน ยิวก็เลยใช้โอกาสนี้ ใช้โอกาสนี้ในการที่บอกกับบอกกับบรรดาพวกมุชริกีนเนี่ยบอกกับพวกเขาว่า ฮาอูลาอิอะฮดามินัลลซีนะอามานูซะบีลาบอกกับบรรดาชาวกุเรชที่นครมักกะพวกยิวเลยบอกกับชาวกุเรชที่นครมักกะว่าพวกคุณเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับทางนำมากกว่าผู้ที่มีศรัทธาซะอีกอัลเลาะห์ตะอาลาจึงบอกในอายะนี้ว่าอัลัมตะรออิลัลลซีนะอูตูนะซีบัมมินัลกิตาบยุมินูนยุมินูนบิลญิบติวัตตอกูตพวกเจ้าไม่ได้เห็นไม่ได้มองไปยังผู้ที่ได้รับคัมภีร์หรอกหรือ พวกเขาทั้งหลายได้ศรัทธาต่ออะไรฮะศรัทธาในในในสิ่งที่เป็นเวทมนต์เป็นนักเวทมนต์นักไสยศาสตร์ศรัทธาต่อสิ่งที่เป็น หมอดูหมอเดา และศรัทธาต่อสิ่งที่ชัยฏอนนำมาบอกกับพวกเขา แล้วยิ่งไปกว่านั้นวะยะกูลูนลิลลซีนะอามานูพวกเขาทั้งหลายก็พากันกล่าวกับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาว่า ผู้ปฏิเสธนั้นเนี่ย ได้กล่าวกับวะยะกูลูนลิลลซีนะกัฟรูกล่าวกับบรรดาผู้ปฏิเสธคือพวกยิวมากล่าวกับบรรดาพวกมุชริกีนที่นครมักกะว่าพวกคุณเนี่ยฮาอูลาอิอะฮดามินัลลซีนะอามานูซะบีลาพวกคุณเนี่ยพวกเจ้าเนี่ยมีความศรัทธานะได้รับทางนำมากกว่าบรรดาผู้ผู้ที่มีศรัทธาซะอีก หมายความบอกว่าบรรดาพวกมุชริกีนเนี่ยที่ไม่ได้ศรัทธาต่อมุฮัมมัดเนี่ยพวกเจ้าทั้งหลายมีการได้รับทางนำมากกว่าพวกมุมินที่ศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซะอีกนี่คือหนึ่งในคุณลักษณะที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงตำหนิพวกยะฮูด ที่พวกเขาทั้งหลายได้รับคัมภีร์มาแล้ว แต่กลับไปบอกว่าคนที่ไม่ได้รับคัมภีร์เนี่ยคนที่ไม่ศรัทธาต่ออัลกุรอานเนี่ยไม่ได้ศรัทธาต่อคัมภีร์เนี่ยมีทางนำมากกว่าคนที่ศรัทธาต่ออัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาทำการเผยแพร่เพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ถ้าหากว่าเราได้เป็นหนึ่งในคนที่รับคัมภีร์อัลกุรอานมา อัลลอฮฺตะอาลาให้เราให้หนึ่งในเนียมัตของเราเนี่ยก็คือให้มีอัลกุรอานมาเป็นทางนำให้กับพวกเรา เป็นทางนำให้กับเราในการเผยแพร่ศาสนา เพราะฉะนั้นเวลาอัลลอฮ์ให้ทางนำกับเราเนี่ยให้กุรอานกับเราเนี่ยใช้กุรอานในการเป็นธรรมนูญเป็นศูนย์กลาง เป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่เป็นศูนย์กลางในการทำงานศาสนาของเราแล้วเราก็จะได้ มีมีแหล่งที่มาในการอ้างอิงในการทำงานศาสนาของเรา อย่าเอานิสัยที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงตำหนิพวกยิวมาใช้ ก็คืออะไรครับพี่น้องคือเราได้รับอัลกุรอานมาแล้วได้รับคัมภีร์มาแล้วแต่เรากลับไปบอกว่าคนที่ไม่รู้เรื่องอัลกุรอานเนี่ย ได้รับทางนำมากกว่าอัลกุรอานมากกว่าคนที่อ่านกุรอานซะอีกคนที่ไม่รู้เรื่องในเรื่องของซุนนะห์ ได้รับทางนำมากกว่าคนที่เอาซุนนะห์ท่านนบีมาปฏิบัติซะอีกแล้วก็ไปยึดเอาสิ่งที่ไม่ใช่ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสู่การปฏิบัตินี่คือความเหมือนที่เราเห็นอยู่ในยุคปัจจุบันเหมือนกับที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตำหนิ พวกยิวในนครมะดีนะห์ ที่ได้อัลลอฮฺตะอาลาให้กุรอานให้ให้ทางนำกับเขาให้คัมภีร์กับเขาให้เขามีเตารอต แต่ว่าเขากลับไม่ใช้คัมภีร์นั้นในการใช้ทางนำ แล้วยังไปบอกว่าคนที่ไม่ได้รับคนที่ไม่ยอมศรัทธาต่อกุรอานเนี่ยได้รับทางนำมากกว่าคนที่ศรัทธาต่ออัลกุรอานซะอีกเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องเรามีอัลกุรอาน เรามีบทเรียนเรามีคำสอนที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาให้กับเราเรามีหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบ่งบอกให้เรารู้ว่าเรามีอัลกุรอานและก็มีหะดีษเหมือนดังที่เรามีกะลิมะชะฮาดะห์เรามีคำว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์หมายความว่าเราศรัทธาว่าเราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างมีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์แล้วเราก็ศรัทธาว่าเรามีอัลกุรอานที่เป็นคำสอนที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์แล้วฉันศรัทธาว่ามุฮัมมัดคือรอซูลของอัลลอฮ์คือมุฮัมมัดเป็นผู้ที่นำสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมาบอกกับเราแสดงว่าเราจะต้องศรัทธาในสิ่งที่มุฮัมมัดได้นำมาให้กับเรา ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะกลายเป็นหนึ่งในคนที่อะไรพี่น้องหนึ่งในคนที่มีทางนำมา มาให้มีอัลกุรอานมาให้เป็นธรรมนูญของเราแต่เราไม่เอาอัลกุรอาน เราเราทิ้งอัลกุรอานเหมือนอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวตำหนิชนกลุ่มหนึ่งว่าวะกอลัรรอซูลุยาร็อบบิอินนะกอมิตตะคดูฮาซัลกุรอานมะฮญูรอแล้วรอซูลได้บอกว่าโอ้ผู้อภิบาลของฉันแท้จริงกลุ่มชนของฉันเนี่ยได้ละทิ้งกุรอานกันแล้ว ทิ้งการอ่านกุรอาน ทิ้งการเข้าใจความหมายอัลกุรอานและที่สำคัญคือทิ้งการปฏิบัติด้วยกับอัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ ให้เป็นคำสอนมาเพราะฉะนั้นเราต้องออกห่างจากนิสัยของพวกพวกยะฮูดนิสัยของพวกยิวนิสัยของพวกชาวคัมภีร์ที่ได้รับคัมภีร์มาแล้วแต่ไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์แล้วยังไปบอกว่าคนที่ไม่รู้เรื่องอัลกุรอานไม่รู้เรื่องหะดีษหรือไปบอกว่าคนที่ไม่รู้สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับทางนำมากกว่าคนที่รู้สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับทางนำมากกว่าคนที่อะไรฮะว่าคนที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เขาได้มีความเข้าใจอัลกุรอานและก็เข้าใจหะดีษเพราะนั้นพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ในยุคปัจจุบัน บางครั้งเราเห็นหมอดูบางครั้งเราเห็นคนที่อะไรฮะทำของคนที่เป็นหมอดูหมอเดาคนที่ไม่ได้เคยเอาอัลกุรอานมาใช้ในการตัดสินเลย แต่กลับได้รับการ ยกย่องได้รับการชมเชยจากคนกลุ่มหนึ่งให้รู้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยที่ยกย่องคนที่ไม่ไม่ได้เอากุรอานไม่ได้เอาหะดีษเนี่ยให้รู้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีคุณลักษณะเหมือนกับพวกยิว ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้คัมภีร์เขาแล้วเนี่ยแต่เขากลับบอกว่าคนที่ไม่ไม่ศรัทธาต่อมุฮัมมัดเนี่ยไม่ศรัทธาต่ออัลกุรอานไม่เอากุรอานมาใช้เนี่ยได้รับทางนำมากกว่าคนที่ศรัทธาต่ออัลกุรอาน อุลาอิกัลลซีนะละอะนะฮุมุลลอฮ์ ชนเหล่านี้แหละคือชนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ขับไล่เขาแล้วก็ให้เขาออกห่างจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่าละนะ ละนะหมายถึงอัตตรวัลอิบอาตอัลเราะห์มะติลลาห์ละนะหมายถึงการขับไล่แล้วก็การให้ออกห่างจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้คือคนแบบไหนพี่น้องคือคนที่ไม่เอาคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาจากพวกยิวแล้วก็ไม่นำสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์มาสู่การปฏิบัติหรือคนในยุคปัจจุบันที่ไม่เอาอัลกุรอานมาสู่การปฏิบัติแล้วก็ยังบอกว่าคนที่ไม่คนที่ไม่ยึดอัลกุรอานเนี่ยได้รับทางนำมากกว่าคนที่ยึดกุรอานหรือยึดสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงขับไล่เขา แล้วก็ให้เขาออกห่างจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออัลลอฮฺตะอาลาทรงไม่ไม่เมตตาเขาวะมัยยัลอานิลลาห์ ฟะลันตะฟะลันตัจิดละฮูนะซีรอแล้วใครก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงขับไล่เขาทรงให้เขาออกห่างจากความเมตตาของพระองค์เนี่ยเขาก็จะไม่พบว่ามีผู้ที่คอยช่วยเหลือสำหรับเขาเลย ฟะลันตัจิดละฮูนะซีรอเจ้าจะไม่พบว่ามีผู้ที่มาช่วยเหลือในการช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่ทรงช่วยเหลือเขา จะไม่มีใครที่สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือเขาได้เพราะนั้นเวลาที่เราทิ้งอัลกุรอานพี่น้องฮะ แล้วเราก็อย่าหวังว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงมาคอยช่วยเหลือเราเวลาที่เราไม่ศรัทธาในสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ศรัทธาในอัลกุรอานไม่ศรัทธาในอัลลอฮ์เราบอกว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อมุฮัมมัดแต่เราไปกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่เอาอัลกุรอานเป็นเป็นศูนย์กลางของเราเป็นธรรมนูญของเราเป็นทางนำของเราเราไม่เอาแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติเราบอกว่าอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ฉันปฏิญาณว่ามุฮัมมัดคือรอซูลของอัลลอฮ์แต่เรากลับไม่เคยเปิดหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดูเลยเรากลับไม่เคยมองหะดีษท่านนบีเลยว่าท่านนบีได้ได้ให้คำสอนอะไรเราไว้บ้าง ท่านนบีได้ได้บอกอะไรเราบ้างมีหะดีษท่านนบีอยู่กี่บท แล้วท่านนบีได้ให้คำสอนอะไรในหะดีษบ้างซอฮีฮ์บุคอรีเราไม่เคยเปิดเวลาที่เราอยากจะตัดสินเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยเราไม่เคยกลับไปหาหะดีษ กลับไปคำสอนท่านนบีแต่เรากลับไปหาความกลับไปหาความรู้สึกของผู้คนกลับไปหาคนที่ไม่ตอบด้วยกับอัลกุรอานไม่ตอบด้วยกับหะดีษเพราะฉะนั้นเราคือหนึ่งในบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงขับไล่ อัลลอฮฺตะอาลาทรงให้เราออกห่างจากความเมตตาของพระองค์เพราะฉะนั้นเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ขับไล่คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยพี่น้องอย่าหวังว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะได้ย้อนกลับมาสู่ทางนำที่อัลลอฮฺตะอาลาให้อัมละฮุมนะซีบุมมินัลมุลกฟะอิซัลลายุตูนันนาสนะกีรอ หรือว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นได้มีส่วนแบ่งจาก อำนาจ จากการเป็นผู้ที่มีอำนาจอัลลอฮฺตะอาลาได้ใช้คำพูดที่อะไรฮะที่เป็นการเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าพวกคุณไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยนะ พระองค์ได้บอกว่าหรือว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นได้รับส่วนแบ่ง จากการปกครอง กำลังจะบอกว่าการปกครองนั้นเป็นของอัลลอฮ์เราเราได้อ่านอายะห์กุรอานกันทุกวันนะพี่น้องในซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยมาลิกียอมิดดีนผู้มีอำนาจเด็ดขาดในวันตอบแทนเพราะฉะนั้นอำนาจอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงกล่าวท้าทายในในอายะห์นี้ว่าอัมละฮุมนะซีบุมมินัลมุลกหรือว่าพวกเขาได้รับส่วนแบ่งส่วนหนึ่งจาก จากการมีอำนาจพวกเขาก็เลยไม่เอาคำสอนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใครที่ไม่เอาอัลกุรอานไม่เอาหะดีษเนี่ยเราตั้งคำถามกับเขาว่าหรือว่าพวกคุณได้รับส่วนแบ่งจากอัลลอฮฺตะอาลามาในเรื่องของอำนาจในเรื่องการปกครองคุณก็เลยตัดสินเองได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยอัลกุรอานไม่ต้องอาศัยหะดีษไม่ต้องอาศัยซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอีดัล และอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าและเมื่อนั้นแหละลายุตูนันนาสนะกีรอเขาไม่สามารถที่จะให้อะไรมนุษย์ได้เลย คำว่านะกีรอคือคือใยที่อยู่ในอินทผลัมในเม็ดอินทผลัมซึ่งเป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคำว่านะกีรอเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นคำพังเพยเป็นคำอุทาหรณ์เป็นคำที่เอามาใช้ในตอนที่อยากจะดูถูกสิ่งหนึ่งสิ่งใดว่ามันน้อยนิดเหลือเกิน เพราะอัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่าฟะอิดัลลายุตูนันนาซะนะกีรอเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยคนที่ไม่ยอมเอาทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะให้ ให้ทางนำอะไรกับใครได้เลยไม่ไม่สามารถเอาอะไรมาให้กับใครได้เลยแม้กระทั่งในเรื่องของโลกดุนยาก็ไม่สามารถเอาอะไรมาให้กับใครได้ในเรื่องของโลกอาคิเราะห์ก็ไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาให้กับใครได้เพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้ในเวลาที่เราเจอคนที่หลายๆหลายๆคนต้องการต้องการที่จะเดินไปสู่การเปลี่ยนแปลง แต่ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะอะไรนะพี่น้องหลายๆคนที่ได้ได้ได้อ่านกุรอานได้ฟังการอธิบายกุรอานได้เรียนรู้อัลกุรอานอยากจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สู่สิ่งที่มันดีขึ้นไปสู่การเข้าใจอัลกุรอานเข้าใจหะดีษการตัดสินด้วยกับคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินด้วยกับซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เนื่องจากอะไรนะพี่น้องเนื่องจาก ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกนะว่าคนเหล่านี้เนี่ยยุมินูนบิลญิบติวัตตอกูตได้ศรัทธาต่อหมอผีต่อหมอดูต่อหมอเดาแล้วก็ศรัทธาต่อชัยฏอน เพราะฉะนั้นมันจึงจึงย้อนกลับไปหาสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลัวที่สุดก็คืออัควะฟุมาคาฟุอะลัยกุมอะลาอุมมะตีอัลอิมามุฎิลลีนสิ่งที่ฉันกลัวจะเกิดกับประชาชาติฉันของฉันมากที่สุดก็คือบรรดาผู้นำที่พาหลงเพราะนั้นเวลาที่ผู้นำไม่เอาคัมภีร์ไม่เอาอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่เอาซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันทำให้ทำให้ผู้ตามเนี่ยไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นพี่น้องอะการเปลี่ยนแปลงเราเปลี่ยนแปลงเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนแปลงเพื่อความรอดพ้น เพราะฉะนั้นบางครั้งผู้คนไม่กล้าที่จะปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะเกรงใจโต๊ะครู เคย มีโต๊ะครูคนนั้นมาคอยบอกกับเราในเรื่องนั้นมาคอยบอกกับเราในเรื่องนี้แต่พอเวลาถึงที่เราจะเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค้านกับโต๊ะครูของเรา ทั้งที่เรารู้อยู่เต็มอกว่าสิ่งนี้คืออัลกุรอานสิ่งนี้คือบทเรียนที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือซุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนวันนี้เนี่ยทุกคนรู้ว่าซุนนะห์ท่านนบีคืออะไรทุกคนรู้ว่าอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีบทเรียนแล้วเราก็สามารถที่นำอัลกุรอานเนี่ยมาใคร่ครวญมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้ แต่การเปลี่ยนแปลงยังเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะการเกรงใจ โต๊ะครูที่เราเคยเราเคยปิดหูปิดตาตามเขาแต่พอเวลาที่วันที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงเรากลับเกรงใจพี่น้องฮะถามว่าบรรดาโต๊ะครูเหล่านั้นเนี่ยให้ประโยชน์กับเราในโลกดุนยาได้ไหม หรือว่าให้ประโยชน์กับเราในโลกอาคิเราะห์ได้ไหม หรือว่าในโลกดุนยาเนี่ยเขาหวังผลประโยชน์จากเรา ให้เราย้อนกลับมาดูนะพี่น้องถ้าเขาหวังผลประโยชน์จากเราในโลกดุนยาเราก็ย้อนถามกลับไปว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากเขาในโลกอาคิเราะห์ไหม ถ้าคำตอบออกมาว่าเราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเขาในโลกอาคิเราะห์เลยเนี่ยแสดงว่าการที่เราตามเขาเนี่ยเราเสียประโยชน์ในโลกดุนยา แล้วเราก็ไม่ได้ประโยชน์ในโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นหันกลับมาตามอัลกุรอานแล้วก็ตามหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือที่เราเรียกว่าสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่เราจะได้รอดพ้นทั้งในโลกดุนยา แล้วก็โลกอาคิเราะห์รอดพ้นจากการถูกครอบงำในโลกดุนยา โดยที่ปิดหูปิดตาจากการเดินตามแบบอย่างจากอัลกุรอานแล้วก็จากหะดีษท่านนบีแล้วก็เราก็จะได้รอดพ้นในโลกอาคิเราะห์ด้วยการที่เราปฏิบัติตามแบบอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางมาวันนี้นะแม้กระทั่งต่างศาสนิกคนที่ไม่ใช่คนที่เป็นมุสลิมเขายังรู้ยังเข้าใจเลยว่าอิสลามเนี่ยมีอัลกุรอาน แล้วอิสลามมีหะดีษมีคำสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเราบอกว่าเราเป็นมุสลิมแต่เรากลับไม่เดินตามสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานแล้วก็ไม่เดินตามในแบบคำสอนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราพิจารณาตัวเราเองว่าเราเป็นมุสลิมแบบไหน วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะพี่น้องเวลาหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงสำหรับวันนี้ก็วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์